สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chelsea Everyday กับพี่ BEER CFC นะครับ ซึ่งวันนี้พี่ไม่ได้ไลฟ์นะ พี่ก็เลยมาเจอกันกับพวกเราในรูปแบบของคลิปบ้างมาสรุปข่าวสั้นๆ ซึ่งจริงๆวันนี้นะครับ ข่าวของแกรมพอตเตอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่ากับข่าวของโรนัลโด แต่ว่าเราไปสรุปข่าวของแกรมพอตเตอร์กันก่อนนะครับ หลังจากที่โอ้เชลซี ทำผลงานได้อย่างย่ำแย่นะครับตอนนี้แต่ว่าล่าสุดเนี่ยแหล่งข่าววงในสโมสรก็ยังยืนยันว่าทั้งบอร์ดบริหารและก็เจ้าของทีมนะครับอย่างตอดโบลี่ก็ยังคงสนับสนุนแกรมพอตเตอร์ในระยะยาวนะครับ แต่ข่าวที่สำคัญวันนี้หลายๆคนก็คงจับตามองข่าวของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับซึ่งหลายๆคนนะก็คาดหวังโดยเฉพาะแฟนบอลเชลซีว่าโดจะมาเชลซีหรือไม่นะครับจากการให้สัมภาษณ์แบบแตกหักที่ว่าเหมือนเขาถูกหักหลังนะเขาไม่ได้รับความเคารพจากผู้จัดการทีมอะไรต่างๆ blah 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 แต่อย่างน้อยพี่ฟันธงเขาได้ทิ้งระเบิดลูกใหญ่ไว้นะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่จะไปแข่งขันฟุตบอลโลก ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายของเขาแล้วนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่พี่มั่นใจมากๆก็คือว่าหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกเนี่ยโรนัลโดจะไม่กลับไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแล้วนะครับ แต่ว่าในมกราคมนี้โรนัลโดเขาจะได้ย้ายไปอยู่ทีมไหน เดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมๆกันอัปเดตข่าวสารกันทุกวันกับพี่ BEER CFC และรายการ Chelsea Everyday ขอบคุณครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย